รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทวีปแอนตาร์กติก ที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิกำลังมาถึง ขณะเดียวกัน ทั้งอาร์กติกก็กำลังเริ่มแข็งตัว สิ่งมีชีวิตหลบหนีความหนาวเย็นในอาร์กติก และมารวมตัวกันในทะเลแถบเส้นศูนย์สูตร ฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงเวลาที่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เดือนตุลาคม น้ำแข็งปกคลุมทวีปแอนตาร์กติกเริ่มแตกและหลอมละลาย ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอาณาจักรน้ำแข็ง ต้อนรับแขก ที่มาถึงในช่วงเวลานี้ของปี เพนกวินอเดลี ทำให้ทุกคนรู้ว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิได้มาถึงแล้ว หลังจากที่จากไปเมื่อฤดูหนาวที่แล้วพวกมันก็หวนกลับมาในฤดูใบไม้ผลิ ปกติแล้วเพนกวินตัวผู้จะมาถึงก่อน เพนกวินอเดลีใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในทะเล แต่พวกมันจะขึ้นฝั่งในช่วงเวลานี้ของปี เพราะเป็นช่วงฤดูกาลผสมพันธุ์ ทวีปแอนตาร์กติกมีฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนสั้น และในช่วงเวลานี้พวกมันจะต้องจับคู่ผสมพันธุ์เติบโตและพึ่งพาตัวเองให้ได้ มีเวลาเพียง5 เดือน เมื่อการต่อสู้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นขึ้น ในช่วงฤดูหนาวที่แห่งนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ตอนนี้มันกลายเป็นแหล่งผสมพันธุ์ของเพนกวินอเดลี พระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งในแอนตาร์กติกละลายน้ำแข็งและเผยให้เห็นพื้นดิน เพนกวินอเดลีสร้างรังของมันบนพื้นดินไม่ใช่บนน้ำแข็ง และในการสร้างรังนั้นมันจะใช้หินก้อนเล็กๆ เพื่อโอกาสในการถูกเลือก เพนกวินตัวผู้จะสร้างรังให้ดีก่อนที่ตัวเมียจะมาถึงด้วยความเร่งรีบ บ่อยครั้งที่มักเกิดการขโมยกันขึ้น ซึ่งพวกมันก็ไม่อาจอยู่เฉยได้ นี่เป็นสถานการณ์แห่งความเป็นความตาย การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทำให้ทวีปแอนตาร์กติกร้อนระอุขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ในที่สุดตัวเมียก็มาถึง เพนกวินอเดลีจะจับคู่ผสมพันธุ์ไปตลอดชีวิตแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเปลี่ยนคู่ไปด้วย ตัวผู้จะส่งเสียงร้อง ขณะเดียวกันก็กระพือปีกไปด้วยเพื่อดึงดูดตัวเมีย นั่นทำให้มันพบเนื้อคู่และตกหลุมรักกัน พวกมันจะเริ่มตรวจสอบกันและกันเพื่อจดจำใบหน้าและเสียงเรียก ตัวผู้จะเชิญชวนตัวเมียไปที่รังที่มันสร้างไว้อย่างพิถีพิถัน ดูเหมือนว่าตัวเมียจะชอบรังของมันครับ พวกมันรอคอยกันมา1 ปี และกำลังจะได้เห็นผลผลิตของความรัก สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งกำลังรอคอยให้ลูกเพนกวินฟักออกมาอย่างเงียบๆ มันคือนกสกัวขั้วโลกใต้ ที่ชอบขโมยไข่และลูกเพนกวิน พวกมันผลัดกันฟักไข่และออกล่า ทำให้มันต้องต่อสู้เพียงลำพัง แม่เพนกวินพยายามอย่างยิ่งที่จะปกป้องไข่ของมัน แต่นกสกัวเองก็รอมานาน1 ปีมันจึงไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ เพนกวินมีจำนวนมากกว่านกสกัวแต่พวกมันก็กำลังยุ่งอยู่กับการจัดการก้อนหิน และนกสกัวก็รอจังหวะนั้น เพนกวินอเดลีต้องระมัดระวัง ซึ่งนกสกัวขั้วโลกใต้ก็รู้นิสัยของเพนกวินอเดลีเป็นอย่างดี นี่เป็นพื้นฐานหากคุณต้องการอยู่รอดในแอนตาร์กติก รังถูกน้ำท่วม เพราะถูกสร้างขึ้นอย่างรีบร้อนและไม่เหมาะสม พวกมันไม่อาจฟักไข่ที่นี่ได้อีกต่อไป จึงขึ้นอยู่กับเวลาก่อนที่น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง พวกมันจะต้องสร้างรังที่แข็งแรงแม้จะถูกกดดันด้วยเวลา ไม่มีเวลาในการสร้างรังใหม่เพราะฤดูใบไม้ผลิในทวีปแอนตาร์กติกนั้นสั้นมาก ฤดูใบไม้ผลิในแอนตาร์กติกนั้นแตกต่างจากที่อื่นเล็กน้อย กลางวันจะเริ่มยาวขึ้น และในที่สุดกลางคืนก็จะหายไป เป็นดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน ในฤดูกาลนี้พระอาทิตย์จะไม่ตกดิน พื้นแผ่นดินก็จะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำแข็ง ทะเลเปล่งประกายระยิบระยับราวกับดอกไม้ในทุ่งหญ้าในฤดูใบไม้ผลิ แพลงก์ตอนพืชเติบโตแบบทวีคูณอยู่ใต้น้ำแข็ง แพลงก์ตอนพืชทำให้ระบบนิเวศของแอนตาร์กติกในฤดูใบไม้ผลิมีชีวิตขึ้นมา กุ้งแอนตาร์กติกไปยังพื้นที่นี้เพื่อกินแพลงก์ตอนพืชและตัวมันเองก็กลายเป็นอาหารหลักของเพนกวิน นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เพนกวินมาที่นี่เพื่อผสมพันธุ์ครับ หลังจากฟักไข่อยู่1 เดือนไข่ของมันก็ฟักออกมาและนี่คือช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของปีในทวีปแอนตาร์กติก พ่อเพนกวินจะสำรอกกุ้งที่เก็บเอาไว้ในท้องของมันออกมาให้ลูกกิน อีกหลายวันกว่าที่แม่จะกลับมาดังนั้นมันจึงต้องสำรอกออกมาหลายครั้ง ในระหว่างนี้เพนกวินพ่อแม่จะมีขนาดลดลงครึ่งหนึ่งของขนาดปกติ นกสกัวปรากฏขึ้นอีกครั้ง พื้นที่ผสมพันธุ์เต็มไปด้วยความตึงเครียด พระอาทิตย์เที่ยงคืนและศัตรูในธรรมชาติ ทำให้แม่เพนกวินที่ยังไม่ได้หลับได้นอนไม่สามารถผ่อนคลายได้ ฤดูใบไม้ผลิในแอนตาร์กติก เป็นส่วนผสมของความอุดมสมบูรณ์กับโศกนาฏกรรม ช่วงระหว่างนี้พวกมันจะต้องต่อสู้เพื่อความมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง ตอนนี้เพนกวินจะร่วมมือกันในการต่อสู้กับศัตรู แต่นกสกัวประสบความสำเร็จในการขโมยลูกของเพนกวิน แม่และลูกเพนกวินต่างต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิต ไม่ว่ามันจะพยายามอย่างไร การต่อสู้นี้ก็ไม่ได้จบลงง่ายๆ ลูกเพนกวินตัวนี้รอดชีวิตจากการต่อสู้อันโหดร้าย ซึ่งเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆครับ ปัญหาภายในครอบครัว เมื่อลูกเพนกวินเติบใหญ่ขึ้นพวกมันจะต้องการอาหารมากขึ้นทำให้แม่ต้องเหนื่อยยากมากขึ้น จึงกลายเป็นเรื่องยากสำหรับมันในการดูแลลูกทั้งสองตัว มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดในฤดูใบไม้ผลิของแอนตาร์กติกา การต่อสู้กับความหนาวเย็นเกิดขึ้นทุกวัน ขณะเดียวกันฤดูหนาวกำลังจะมาถึงในอาร์กติก ซึ่งเป็นด้านตรงกันข้ามกับแอนตาร์กติก ลาโพเนียสวีเดนในเดือนพฤศจิกายน กลางวันสั้นลงและทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อเข้าฤดูหนาวเต็มตัวอิริกจะยุ่งวุ่นวายอีกครั้ง และเมื่อค่ำคืนของขั้วโลกเริ่มขึ้นท้องฟ้ายามค่ำคืนจะยิ่งชัดเจน ช่วงเวลานี้ชาวซามีจะเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมพิเศษ พวกเขาเรียกมันว่าแสงเหนือ พระอาทิตย์ไม่ปรากฏให้เห็นตลอดฤดูหนาวในอาร์กติก แต่แสงเหนือยังทำให้ฟ้ายามค่ำคืนสว่างไสว แสงเหนือปรากฏขึ้นพันรอบขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ การเฉลิมฉลองเริ่มต้นขึ้น นี่เป็นเพราะสนามแม่เหล็กที่เรามองไม่เห็น สนามแม่เหล็กปิดกั้นลมสุริยะและปกป้องโลก ทะเลเขตเส้นศูนย์สูตร ตั้งอยู่ห่างจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ในระยะเท่ากัน มีกลางวันและกลางคืนเท่ากันไม่เหมือนกับเขตขั้วโลก ทะเลที่นี่มีปะการังหลายชนิดและสิ่งมีชีวิตใต้น้ำมากมาย แต่เราพบบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่นี่ มันคือวาฬละค่อม วาฬละค่อมอาศัยอยู่ในทวีปอาร์กติก มันมาทำอะไรที่นี่ในแนวเส้นศูนย์สูตรซึ่งห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร มันมาที่นี่เพื่อให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูก ลูกวาฬยังไม่มีชั้นไขมันหนาและมหาสมุทรอาร์กติกก็หนาวเย็นเกินไป ทะเลที่นี่อบอุ่นตลอดปี เป็นที่เหมาะที่สุดในการเลี้ยงดูลูกน้อย แต่ลูกวาฬนั้นต้องกินนมแม่ แต่ที่นี่ไม่มีอาหารสำหรับแม่ แม่วาฬจึงต้องอดอาหาร ตลอดหลายเดือนขณะที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แม่วาฬจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถประหยัดพลังงานเอาไว้ ขณะที่ลูกวาฬกำลังยุ่งอยู่กับการฝึกฝน ครั้งแล้วครั้งเล่า ในทะเลเขตเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่แม่จะมีสัญชาตญาณรับรู้ถึงฤดูกาลในอาร์กติกได้ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะมุ่งหน้ากลับบ้าน ฤดูหนาวยาวนาน7 เดือน ทะเลแบริ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดกำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ยูนิมักพาส ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของเกาะอลูเชียน วาฬจากทะเลแปซิฟิกจะต้องว่ายผ่านที่นี่เพื่อไปถึงทะเลแบริ่ง เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงน้ำแข็งละลาย สิ่งมหัศจรรย์บางสิ่งกำลังเกิดขึ้น นกจมูกหลอดลายหลายร้อยตัวบินอยู่เต็มท้องฟ้า ขณะที่ปลาจำนวนมากจนเกินจินตนาการมารวมตัวกันอยู่ในทะเล นี่คืองานเลี้ยงกุ้งเคยครั้งใหญ่ ที่พวกมันไม่อาจปฏิเสธได้ บัตรเชิญถูกส่งไปโดยฤดูใบไม้ผลิของอาร์กติก นักล่าแห่งท้องทะเล วาฬเพชฌฆาตไม่พลาดโอกาสของมัน พวกมันเล็งเป้าไปที่ลูกวาฬ วาฬเพชฌฆาตถูกฝึกฝนมาเพื่อเป็นผู้ล่า แม่วาฬพยายามปกป้องลูกของมันด้วยการให้ลูกอยู่บนหลัง แต่วาฬเพชฌฆาตแสนฉลาด มันร่วมมือกันเพื่อแยกแม่ลูกออกจากกัน พวกมันดันลูกวาฬที่ถูกแยกออกมาลงไป และการล่าก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ มันทำให้ลูกวาฬจมน้ำเพื่อให้ลูกวาฬขึ้นมาหายใจ เกือบครึ่งหนึ่งของวาฬที่ว่ายน้ำผ่านทางนี้จะต้องเสียลูกของมันไป วาฬที่รอดจากประตูแห่งความตายมาได้มาถึงทะเลแบริ่ง ที่นี่เต็มไปด้วยกุ้งเคยซึ่งเป็นอาหารโปรดของวาฬ หลังจากที่อดอยากมาหลายเดือนแม่วาฬได้ร่วมฉลองในงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิของอาร์กติก และวันหนึ่งลูกวาฬก็จะต้องเดินทางไปในเส้นทางเดียวกันกับแม่ของมัน